เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ สะเทือนวงการฟุตบอลไทยยักษ์ไทยลีกคว้าชานุกูล ก๋ารินทร์แนวรุกทีมชาติไทยนะโดยน่าจะเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วสำหรับเส้นทางลูกหนังสู่ความท้าทายครั้งใหม่ของชานุกูล ก๋ารินทร์แข่งจอมทัพมังกรโล่เงินโปลิศเทโร เอฟ ซี สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวชานุกูล ก๋ารินทร์เข้าสู่ถิ่นคลองเตยล่าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาโพสต์เปิดใจแยกทางกับโปลิศเทโร เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสำหรับทางชานุกูล ก๋ารินทร์กองกลางอนาคตไกลในวัย ยี่สิบหก ปีสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับทางต้นสังกัดโปลิศเทโร เอฟ ซี กระทั่งติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในยุคของมาโน่ โปรกิ้งอยู่ในชุดลุยศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมที่ออกไปแข่งขันยังดินแดนอาหรับที่จะพบกับทางซีเรียและก็สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์การย้ายสู่ถิ่นคลองเตยของชานุกูล ก๋ารินทร์นอกจากจะเป็นแกนหลักสำคัญในการพาการท่าเรือ เอฟ ซี ล่าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลหน้าแล้วเขายังต้องช่วยทีมในการลุ้นศึก เอ ซี แอล รายการใหญ่ของเอเชียเพิ่มเติมกันอีกด้วยอ่าผมเป็นว่าฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชานุกูล ก๋ารินทร์คนนี้กันนุ่นครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ อาเรื่องง่ายยิงสดวันนี้เตรียมรับชมชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยคัมแบ็กครั้งแรกในรอบกว่าเดือนเลยนะโดยการนี้แฟนบอลไทยเตรียมรับชมชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยคัมแบ็กลงสนามครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นในรอบกว่าเดือนในครั้งนี้ซึ่งหลังจากแนวแนวรุกทีมชาติไทยของเราได้รับอาการบาดเจ็บและก็ห่างหายไปจากทางสนามนับตั้งแต่พบกับทางชิมิสึเอสเพาในศึกลูวานคัพซึ่งทางสื่อญี่ปุ่นต้นสังกัดคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นโพสต์ระบุว่าชนาธิปพร้อมแล้วสำหรับเกมในวันนี้ โดยการที่ทางคาวาซากิฟรอนตาเล่มีคิวบุกไปเยือนถิ่นโยโกฮาม่า เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยทางเจลีกญี่ปุ่นประกาศออกมาแล้วจะทำการถ่ายทอดสดคู่นี้ทางสยามสปอร์ตยิงสดส่งตรงถึงสนาม อาร์ เอ็น เอช เค Spring เมจิซาวะในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับบิ๊กเป้ตอบแล้วอุระวะเรดเซ็นสัญญาสามแข้งทีมชาติไทยหรือไม่ โดยสามแข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่นำทัพมาโดยวีรเทพป้อมพันธ์เจริญศักดิ์วงกรและก็เอกนิษฐ์ปัญญาอยู่ในระหว่างฝึกซ้อมกับทีมดีกรีแชมป์เอเชียอุระวะเรดไดมอนด์ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาสองสัปดาห์ซึ่งล่าสุดนั้นบิ๊กเป้รณฤทธิ์ซื่นวาจาได้เปิดเผยโอกาสที่ทีมอุระวะจะเซ็นสัญญากับทางสามแข้งทีมชาติไทยที่เดินทางไปฝึกซ้อมในครั้งนี้ เรียกได้ว่างานนี้เปิดใจยอมรับนะว่าตอนนี้คงจะเป็นเรื่องที่ยากที่ทางอุระวะเรดจะเซ็นสัญญาตัวผู้เล่นไทยเข้าสู่ทีมในปีนี้เนื่องด้วยการเปิดดีลของลีกของฤดูกาลไม่สอดคล้องกันนั่นเองครับอ่านะผมเป็นได้ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เปิดตัวคู่หูใหม่ธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยนะโดยงานนี้กองหลังไทยลีกต้องระวังให้ดีเมื่อทาง บี จี ปทุมภายใต้การนำทัพของกุนซือคนใหม่อย่างทาง ธงชัยสุโกกีกำลังจะมีการเสริมทัพครั้งใหญ่เตรียมเปิดตัวคู่หูใหม่มุ้ยธีรศิลป์ดาวยิงเบอร์หนึ่งของเมืองไทยคืออีกอร์เซฟเกเยฟดาวยิงทีมชาติอุซเบกิสถานหัวหอกตัวใหม่ที่จะมายืนล่าตาข่ายคู่กับทางธีรศิลป์แดงดาในฤดูกาลหน้าเขาผ่านประสบการณ์ในลีกระดับสูงของเอเชียอย่างทางไชนีสซูเปอร์ลีกและก็ ยู เอ อี โปรลีกมาแล้ว ทาง บี จี ปทุมยอมที่จะทุ่มเงินหลักล้านนะฮะเพื่อจะได้ตัวหัวปลอกรายนี้มาร่วมทีมสำหรับทางอีกอร์เซเกเยฟเนี่ยเล่นให้กับทางทีมชาติอุซเบกิสถานชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง หกสิบเจ็ด นัดยิงไปแล้วมากถึง สิบเก้า ประตูในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เอาเรื่องไงบุรีรัมย์จัดทัพใหญ่ส่งสุภชัยสุพนัทซันโว บีจีชิงถ้วยแชมป์รีโวคัพ โดยกันที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์นะฮะแชมป์เก่าและก็แชมป์ห้าสมัยประกาศนี้ไล่ล่าแชมป์ที่สองของฤดูกาลเมื่อทางสุภชัยใจเด็ดและก็สุพนัทเหมือนตาลุ้นซันโวเดอะแรบบิทบีจีปทุมรองแชมป์หนึ่งสมัยที่ใช้กุนซือคนใหม่ธงชัยสุโกกีคุมทัพวางธีรศิลป์แดงดาดาวซันโวแรบบิทนะฮะในถ้วยนี้หวังซิลถ้วยโดยแชมป์รายการนี้รับรางวัล ห้า ล้านบาทด้วย เอ ไอ เอส Play ยิงสดเวลา สิบแปดนาฬิกาในวันนี้นั่นเอง โดยการแข่งขันฟุตบอลถ้วยในศึกรีโวคัพนัดชิงชนะเลิศที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์แชมป์เก่าพบเดอะบีจีปทุม เวลา สิบแปดนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play โดยเกมคู่นี้ได้รับความสนใจจากแฟนบอลเป็นอย่างมากทำให้ตั๋วเข้าชมถูกจำหน่ายหมดเกลี้ยงไปแล้วก่อนหน้านี้ราว หนึ่งหมื่นสองพัน ที่นั่งโดยบุรีรัมย์ภายใต้การกุมทัพของมาซาอิชิอิรอลุ้นแชมป์ที่สองของฤดูกาลนี้หลังจากที่ได้แชมป์ไทยลีกมาแล้วโดยทางปราสาทสายฟ้าเนี่ยถือเป็นแชมป์เก่าของรายการนี้เลยผ่านการลงสนามมาแล้วสี่รอบประกอบไปด้วยรอบสามสิบสองทีมบุกชนะ เอ็ม เอช นครศรียูไนเต็ดไปสองต่อศูนย์รอบสิบหกทีมบุกชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปสองต่อหนึ่งรอบแปดทีมบุกชนะทรูแบงคอกไปสามต่อศูนย์และก็รอบรองชนะเลิศเล่นที่สนามกลางชนะพีทีประจวบ เอฟ ซี ไปสองต่อศูนย์นัดนี้นะฮะไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนแกนหลักจะใช้ศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูธีรทรบุญมาทันพีรดลฉ่ำรัศมีโกรันคาวซิสสุภชัยใจเด็ดดาวซันโวไทยลีกและก็สุพนัทเหมือนตาผู้นำดาวซันโวทีมบุรีรัมย์ในถ้วยบริโวคัพด้วยผลงานสามประตูนำทัพเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในครั้งนี้ ส่วนทางฝั่งทาง บี จี ปทุมก็ที่จะใช้กุนซือคนใหม่อย่างโค้ชธงธงชัยสุโกกีคุมทัพโดยเดอะรับปิดเนี่ยผ่านผลงานสี่รอบในถ้วยใบนี้ประกอบไปด้วยรอบสามสิบสองทีมบุกชนะอุดรธานี เอฟ ซี ไปสามต่อหนึ่งรอบสิบหกทีม บุกชนะนครปฐมยูไนเต็ดในยุคที่โค้ชธงยังคุมทีมอยู่สามต่อสองรอบแปดทีมบุกชนะเชียงใหม่ เอฟ ซี ไปสามต่อศูนย์และก็รอบรองชนะเลิศ สนามกลางชนะราชบุรี เอฟ ซี ไปสองต่อหนึ่งเกมนี้ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนรายการอันเดรสตูเยชแนวรับเวเนซุเอลาที่จะมีโอกาสลุ้นลงเล่นนัดสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้งด้วยการเจอกับอดีตทีมเก่าก่อนที่จะแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการยังต้องดูความพร้อมก่อนโดยเกมจะเกมรับเนี่ยใช้จักรพันธ์ไพสุวรรณคุมหลังโดยมีสารัชอยู่เย็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลรวมไปถึงธีรศิลป์แดงดาผู้นำดาวซันโวรายการนี้สี่ประตูนำทัพซันโวในครั้งนี้ โดยทางบุรีรัมย์เนี่ยเข้าชิงรายการนี้เจ็ดครั้งคว้าแชมป์ห้าครั้ง บีจีปทุมเข้าชิงหนึ่งครั้งยังไม่เคยได้แชมป์โดยธงชัยสุโกกีกุนซือคนใหม่ บีจีปทุมเคยพาทีมการท่าเรือ เอฟ ซี แห่งประเทศไทยเข้าชิงกับบุรีรัมย์ในฟุตบอลถ้วยรายการนี้มาแล้วเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด โดยที่บุรีรัมย์นั้นชนะในเกมนี้ไปถึงสองต่อศูนย์โดยก่อนหน้านี้นั้น บีจีปทุมไม่แพ้บุรีรัมย์นะฮะมาอย่างยาวนานมากถึงเจ็ดนัดในรอบสี่ปีเศษนับจากทางศึกบริโวคัพสองพันสิบแปดที่ บีจีปทุมบุกชนะบุรีรัมย์ไปสองต่อหนึ่งเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนก่อนที่ จะเพิ่งมาแพ้ในเกมล่าสุดที่เจอกันในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เลกที่สอง ที่ บีจีปทุมแพ้บุรีรัมย์ ศูนย์ต่อสอง เมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยแชมป์ฟุตบอลถ้วยบริโวฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ทีมชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลสูงสุด ห้า ล้านบาท ทีมรองชนะเลิศจะรับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท และก็มีเงินสนับสนุนค่าเดินทางให้แก่ทุกทีมที่เป็นทีมเยือนตั้งแต่รอบคัดเลือกไปจนถึงรอบแปดทีมสุดท้าย ทีมละ ห้าหมื่น บาทในขณะนี้ เอาเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจทั้งสองสโมสรกันด้วยครับ ว่าทีมไหนจะได้แชมป์ศึกรีโวคัพไปในครั้งนี้ต้องไปรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ไม่ธรรมดา อิฟฟานถูกเสนอชื่อลุ้นคว้ารางวัลกองหลังยอดเยี่ยมในศึก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสอง นะ โดยการที่ทางอิฟฟานฟันดี้กองหลังเดอะแรปปิดมีชื่อเข้าชิงรางวัลเซนเตอร์แบ็กยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่ทาง บี จี ปทุมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสอง หลังทะลุเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายก่อนจะเข้าไปพ่ายอุระวะเรดไดมอนด์ ศูนย์ต่อสี่ ซึ่งด้วยผลงานดังกล่าวเนี่ยฟอร์มของการเล่นของอิฟฟานฟันดี้ทำได้ดีเป็นผลให้เจ้าตัวได้รับการเสนอชื่อมีลุ้นคว้ารางวัลโดยรางวัลที่ทางอิฟฟานฟันดี้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงก็คือรางวัลเซ็นเตอร์แบ็กยอดเยี่ยมประจำการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง ด้วยผลงานตัดบอลไปทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งพร้อมทั้งเก็บไปได้ถึง สี่ คลีนชีทและก็สกัดบอลสำเร็จสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้แฟนบอล บี จี ปทุมสามารถเข้าไปโหวตให้กับทางอิฟฟานฟันดี้เพื่อจะลุ้นคว้ารางวัลได้ทางที่ช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ